ทุกคนครับช่วยหนิงด้วยครับตอนนี้หนิงกำลังโดนทดลองอยู่ถ้าเรามาช่วยหนิงไม่ทันหนิงก็จะกลายเป็นซอมบี้แบบนี้ทุกคนถ้าใครอยากจะช่วยหนิงก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อให้เรามาช่วยน้องหนิงด้วยนะครับทุกคนทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเดี๋ยวหนิงจะกลายเป็นซอมบี้แบบนี้แล้วทุกคนไอ้เจ้านี่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเฮ้ยนี่มันหนังเรื่องอะไรวะเนี่ยโอ้โหหนังซอมบี้งั้นเหรออุ้ยหนังซอมบี้น่าสนุกจังเลยอะไหนเข้าไปดูเด็ดสิโอ้สนุกมากเลยเฮ้ยใครส่งข้อความมาวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันไอ้คนชั่วเว็บดีว่าส่งข้อความมาได้ไงเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้คนจนเฟรมตอนนี้ฉันจะจับน้องสาวแกมาทดลองแล้วอีกเดียวนะน้องสาวแกจะต้องกลายร่างถ้าแกอยากจะมาช่วยน้องสาวแกแล้วก็จงมาที่ปราสาทดินหน้าบ้านของแกซะฮ่าฮ่าฮ่าโง่
ไอคนชั่วเวฟจับน้องสาวเราไปงั้นเหรอแต่มันจับไปบ่อยจังอ่ะเฮ้ยนี่ขนาดเราไปอยู่ไหนเนี่ยเราไปอยู่ไกลขนาดนี้แล้วยังจะโดนจับไปอีกเหรอเนี่ยแล้วอยู่กับม้าอยู่แถวต่างจังหวัดแถวชนบทแล้วนะเฮ้ยแล้วปราสาทนี้มันยังไงวะเนี่ยโอ้โหทุกคนอยู่ดีปราสาทนี้ก็ผุดขึ้นมาไว้ตอนแรกมันเป็นบ้านโล่งเลยบ้านเราอะเรากะจะมาอยู่คนเดียวแล้วแบบอยู่ชิวๆแล้วมันจับน้องสาวเราได้ไงเนี่ยขนาดน้องสาวเราไปทำงานอยู่ต่างประเทศยังตามไปได้อีกเหรอเนี่ยมันบอกว่าให้ไปบ้านดินงั้นเหรอโอเคเดี๋ยวเราต้องเข้าไปบ้านดินดูว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคทุกคนเราต้องไปสำรวจข้างในก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่าเอ้ยอยู่ดีมีปราสาทดินโผล่ขึ้นมาเฉยเลยไอเว็บน่าจะสร้างแบบรวดเร็วอ่ะทุกคนดูดิอูมันใช้เงินสร้างรวดเร็วขนาดนี้เลยเนี่ยแล้วสร้างแบบเราไม่รู้ตัวด้วยแล้วบอกว่าหนิงโดนทดลองอยู่กันเหรอเราต้องทำไงต่อเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะต้องไปหารหัสโอ้โหต้องไปหารหัสกันเหรอจะไปหาจากไหนเนี่ยอันนี้คืออะไรชุดงั้นเหรอโอเคเก็บไปให้หมดเลยแล้วกันเราโลภโอเคอันนี้อะไรอ่ะชะแลงงั้นเหรอเราไว้ตีพวก monster ได้นะครับแล้วก็ถือโล่ด้วยโอเคใส่ชุดโอ้โหมีชุดได้ใส่ด้วยโอ้เท่จัดชุดนี้ทุกคนดูดินี่เราอ๋อเราอาจจะต้องเข้าไปสู้กับพวกซอมบี้เหลือหรือเปล่านะมันถึงให้ชุดแบบนี้มาโอเคเดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในดูปุ๊บเฮ้ยตรงนี้คืออะไรไอตัวอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยกูนึกว่ามันจะไม่ตีโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหมีโดดด้วยโอ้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 ย เจอแฉลงฟาดไปไหนไปไหน แฉลงฟาดตายโอ้โหนึกว่าจะเก่งตัวอย่างเท่เลยทุกคนนึกว่าจะเก่งให้อยู่ดีบีให้ทุกคนดูดิฮันแน่ฮันแน่ อย่ามาซ่ากับฉันโอ้โหทุกคนตอนนี้เราก็รอดละต้องไปไหนต่อต้องไปตามประตูไปกันเหรอประตูมี2ชั้นนี่มีอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โห skeleton ไม่ได้มันยิงเราหรือเปล่าโอเคโอเคมันยิงกันเองโอ้ทุกคนดูดิโอเคข้างหน้ามีกล่องเว้ยนี่อะไรอ่ะกล่องหนังสือปากกาขนนกเหรอรหัส64โอเครหัส64เราได้รหัสมาแล้วทุกคนเฮ้ยทำไมมันยิงกันน่ะแทนที่มันจะยิงเราแล้วทุกคนแต่ปล่อยมันไปโอ้มันยิงเราแล้วมันยิงเราโอ้โหแต่ปล่อยมันไปแล้วกันนะปล่อยมันไปปล่อยมันไปเราไม่ยุ่งเกี่ยวโอ้ทุกคนดูดิเข้ามาปุ๊บก็เจอแบบอุปสรรคชั่วร้ายเลยทุกคนรหัสเราได้มาเราเป็นรหัสอะไรเอ่ยดูดิรหัส64นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปพิมพ์ดูนะว่า64ได้หรือเปล่านะ64 64มันไม่ได้นะครับผมแสดงว่ารหัสมันต้องมีเยอะกว่านี้เว้ยทุกคนไปตรงนี้มันมีประตูอีกอันนึงเว้ยเราต้องเข้าไปให้ได้มีอะไรหรือเปล่านะประตูนี้โอ้ตัวอะไรวะน่ะปิดเลยผมนี่ปิดเลยตัวอะไรอ่ะนี่มันแกะซอมบี้โอ้ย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 เก่งเก่งโอ้ยโอ้ยหนีก่อนหนีก่อนโอ้ยเก่งว่ะโอ้โหอะไรโอ้ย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 โอ้โหแกะซอมบี้ค่อนข้างโหดเลยทุกคนเกินคนตอนนี้เราก็ต้องสู้กับพวกแกะซอมบี้ไปก่อนมีกี่ตัวมีอีกหนึ่งตัวแล้วก็ในนู้นอีกหนึ่งตัวทุกคนตรงนู้นไม่แน่นะเดี๋ยวเราฆ่าตัวนี้ก่อน ตีไปก่อนตีไปก่อนอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ว่าเจอแฉลงฟาดก็ไม่กี่ทีก็เกือบตายแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับทุกคนเรียบร้อยเราได้อะไรมาก็ไม่รู้อ่ะมันจะเป็นขี้ของมันปะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นไส้ของมันนะมั้งไส้อ่อนไส้อั่ว <laughs> สักอย่างโอเคทุกคนเดี๋ยวเราตามประตูถัดไปเลยละกันมีอะไรหรือเปล่านะโอ้เป็นด่านงั้นเหรอมันเป็นด่านง่ายๆทุกคนไม่ได้ยากอะไรเราเป็นด่านกระโดดแบบธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวเราต้องผ่านทุกคนเราต้องผ่านโอ้เราไปทางไหนวะเนี่ยโอเคทางนี้ทางนี้นี่โอเค โอ้ชิวๆทุกคนดูดิสบายสบายเฮ้ยเจ้าว่า มีอะไรหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกรหัสหนึ่งนะครับทุกคนโอ้ยตรงนี้โอ้โดดมาซะตรงนี้เลยให้ตายเถอะ แตกเรียบร้อยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราต้องกลับไปที่พิมพ์รหัสนะครับทุกคนนะเพื่อที่เราจะได้เข้าไปดูว่าข้างในมันมีอะไรหรือเปล่านะครับทุกคนเราต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหนิงจะกลายเป็นซอมบี้นะทุกคนเนาะเขาจะโดนปรสิตฆ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้โอเคปุ๊บแล้วก็นี่ โอเคปุ๊บปุ๊บเด้เจ๊ปุ๊บ เรียบร้อยเฮ้ยสบายสบายชิวๆทุกคนดูสิรหัสอันนี้คืออะไรเอ่ย25งั้นเหรอแล้วเนี่ย64นะครับเดี๋ยวลองพิมพ์ดูนะครับผม2564เอาจริงอ๋อพิมพ์ผิด2564โอ้โหก็ว่าอยู่ <laughs> โอ้โหมันตรงคีย์บอร์ดเรานะนึกว่าเป็นคีย์บอร์ดโอเคขึ้นไปมีอะไรหรือเปล่านะตรงนี้โอ้โหตรงนี้เป็นอะไรอะตรงนี้น่าจะเป็นชั้นบนสุดครับผมทุกคนเฮ้ยมีประตูเปิดด้วยแสดงว่ามีคนเพิ่งเข้ามาโอเคเดี๋ยวเรา save ตัวนี้ก่อน save เรียบร้อยทุกคนไปมีอะไรหรือเปล่าตรงนี้นี่เป็นไอ้หนังสืออีกแล้วทุกคนคืออะไรอะตรงนี้มันน่าจะมีอะไรให้เราไหมอะเหมือนจะไม่มีอะไรให้เรานะครับทุกคนโอ้ค่อนข้างเสียดายว่ะดูดิหนังสือพิมพ์ว่าไงนะมาผิดที่แล้วไปปราสาทเพชรสิปราสาทเพชรอะไรอีกวะปราสาทเพชรอยู่ไหนอะเฮ้ยทุกคนดูดิข้างหลังวันนี้ปราสาทเพชรโอ้โหมีปราสาทเพชรก็ไม่บอกโอ้โหทุกคนเรามาเสียเวลาตรงนี้ให้ตายเถอะโอ้โหไอเวฟมันถ่วงเวลาเรางั้นเหรอมันกะให้เราไปช่วยน้องสาวเราไม่ได้เว้ยทุกคนโอเคเราต้องเข้าไปรีบเข้าไปทุกคนนะเพื่อที่จะไม่ให้หนิงกลายเป็นปรสิตนะครับทุกคนนะโอเคเราต้องรีบไปแล้วโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงปราสาทเพชรแล้วนะครับทุกคนโอ้โหมันเป็นปราสาทที่ใหญ่มากแล้วก็ดูป้องกันแน่นหนามากเลยทุกคนไม่รู้ว่าเราจะบุกไปยังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดประตูดูนะไอเวฟมันไม่ได้ล็อกรหัสไว้ทุกคนโอเคไม่เป็นไรนี่ดูดิโอ้โหข้างในแบบดูสภาพปราสาทสิทุกคนคือโคตรอลังการเลยทุกคนโคตรใหญ่เลยโอเคเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่านะเฮ้ยมีกล่องเหมือนเดิมเลยทุกคนแล้วก็อะไรอ่ะให้หารหัสเหมือนเดิมเหรอโอ้โหหารหัสอีกแล้วเหรอโอเคในนี้มีปืนให้เราครับผมแล้วก็มีระเบิดให้เราด้วยแล้วก็มีชุดใหม่ให้เราด้วยครับทุกคนโอเคเราต้องเปลี่ยนชุดนะเนี่ยผมคิดว่าชุดนี้น่าจะดีกว่าชุดไอ้นี้อีกนะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวเราเอาไปหมดทั้งตัวดีแหละเราแฉลงเอาไว้ดีแล้วกันแล้วก็ดิเรามีปืนด้วยทุกคนแล้วก็มีเดี๋ยวเราจะเอาอาหารไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ดิเพราะว่าตอนนี้เราไม่น่าจะใช้โล่ได้แล้วมั้งผมคิดว่าแล้วก็มีระเบิดด้วยโอ้โหอย่างเดือดให้ตายเถอะอันนี้เป็นของด่านเก่าเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืม save ด้วยนะเราจะไปทางไหนก่อนดีนะ ทางนี้โอ้ทางนี้ตอนนี้อะไรวะเนี่ยเปิดเข้าไปทุกคนดูนี่ดิตัวอะไรเดินผ่านโอ้โหตัวอะไรไม่รู้ผมไม่ไปแล้วกันทางนี้นะกลัวไม่ใช่หรอกโอเคทุกคนเราจะไปทางนี้ทางนี้มีอะไรหรือเปล่านะน่าจะเป็นพื้นที่โล่งๆครับมันไม่มีอะไรเลยนะเหมือนไม่มีอะไรก็บ้าแล้วโอ้โห แสงเลเซอร์โอ้โหดูดิแล้วแบบซับซ้อนมากทุกคนน่าจะยากกว่าด่านที่แล้วเยอะเลยนะเนี่ยซับซ้อนขนาดนี้ปุ๊บปุ๊บเดเจอโอ้โหมันต้องลันเลาะเข้าไปหน่อยดึงนะเนี่ยถ้าโดนนี่แบบ <laughs> หัวขาดนะบอกได้เลยโอเคเฮ้ยจุ๊บปั๊บเอ้ยโอ้โหตรงนี้ <laughs> จะผ่านกันไหมเนี่ยเอ้ยได้อยู่เอ้ยปุ๊บปุ๊บโอ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากโอ้โหเฮ้ยเลเซอร์มันแบบมันซับซ้อนเลยดูดิทุกคนเมื่อกี้เราแบบแทบไม่ผ่านโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ฮันแน่จะมาทำเราแค่นี้มันไม่ได้หรอกนะนี่ทุกคนเราโหดมากเลยทุกคนแล้วก็ไปทางไหนอะทางนี้ปะโอเคอุ้ยตรงนี้ทำมาเพื่ออะไรวะเนี่ยเราไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นซะหน่อยนี่เป็นไงล่ะโอเคเรารอดแล้วทุกคนตรงนี้มีอะไรหรือเปล่านะมีอะไรหรือเปล่าโอ้โห แล้วแบบข้างล่างเป็นแบบพื้นที่มืดมิดโดยไม่มีที่สิ้นสุดโอ้แล้วยิ่งด่านโดดเรายิ่งไม่ถนัดทุกคนโอเคนี่ไปปุ๊บแล้วก็พยายามอย่าตกถ้าตกนี่เราแบบน่าจะหายหมดทั้งตัวเนี่ยโอเค นี่ได้อยู่ได้อยู่ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกคนค่อนข้างหวาดเสียวนะครับทุกคนพี่ค่อนข้างกลัวความสูงนะทุกคนนะซึ่งพื้นที่มืดๆแบบนี้นี่แบบยิ่งเสียวมากเลยบอกได้เลยโคตรเสียวหวาดเสียวจัดโอเคทางนี้เสร็จปุ๊บนี่เรารอดแล้วทุกคนเราน่าจะรอดละมาถึงแล้วทุกคนโอเคเราไปอยู่ใกล้ๆดีกว่านะเราจะได้ไม่โดนอะไรมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยโอเคในนี้มีอะไรหรือเปล่านะเป็นรหัสครับทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะ1472งั้นเหรอ1472คืออะไรวะน่าจะเป็นรหัสนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองไปพิมพ์ดูเหมือนเดิมนะครับผมนะเพราะว่าอันที่แล้วมันมี4หลักป่ะอันนี้มันได้4หลักเลยเราน่าจะผ่านได้เลยนะเพราะเราไม่อยากสู้กับ monster พวกนั้นนะมันอาจจะโหดอ่ะมันตัวใหญ่มากเลยทุกคนผมไม่อยากสู้เท่าไหร่เลยแต่ผมก็ต้องสู้อ่ะถ้ามันไปไม่ได้จริงๆนะโอเคมาถึงนี่แล้วเรียบร้อย ปุ๊บปุ๊บเดหวัดเสียวมากทุกคนเฮ้ยจุ๊บปุ๊บเดเฮ้ยยะเฮ้ยยะโอเค ฮ่าฮ่าด่านมันค่อนข้างน่ากลัวเลยครับทุกคนคือแบบโหค่อนข้างยากโอเคทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ตู้เซฟเดี๋ยวเราต้องเปิดฝั่งนี้นะทุกคนเดี๋ยวมันเบียดเราตกโอเคนี่โอ้ต้องมาผ่านเลเซอร์ตรงนี้อีกเหรอเนี่ยโอเคตรงนี้เราจำได้ว่าผ่านได้ไปทางนี้ปุ๊บเราก็วิ่งมาทางนี้นั่นนั่นนั่นแน่โอ้เราจำได้ว่าเรามาฝั่งไหนบ้างนี่แล้วก็โดดข้ามตรงนี้ปุ๊บเดหัวแทบขาดแต่ถ้าโดนนะบอกได้เลยอย่าให้หัวเราโดนนะถ้าหัวเราโดนนี่โอ้ยขาขาดขาขาดทุกคน <laughs> ขาแทบขาดโอเคโอ้ยเราได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดูดิว่าจะได้หรือเปล่านะครับทุกคนนะรหัสอะไรเอ่ย1472นะครับทุกคน1472ยังไม่ได้ว่ะทุกคนยังไม่ได้เราต้องผ่านตรงนี้จริงๆว่ะเฮ้ยนี่ยิงไปเลยหนึ่งทีฮั่นแน่เข้าไปไม่ได้ละสิปาระเบิดไปเลยหนึ่งทีนี่แน่เฮ้ยจะเฮ้ยเอาไปหนึ่งทีโอ้ยทุกคนมันค่อนข้างแบบดูดิเฮ้ยตายแล้วตัวนึงตายแล้วตัวนึงเราต้องปาระเบิดนำร่องเข้าไปเอ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้ทุกคนดูดิโอ้มันค่อนข้างโหดอะเดี๋ยวเราต้องโดดเข้าไปแล้วจุกดิป่ะวะเดี๋ยวโดนตีทีหนึ่งดิเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ยโอ้เราสองรอดโอเคเราอยู่ข้างนอกเดี๋ยวดีละกูขอโกงหน่อยนึงนะทุกคนนะ โอเค โอเค หมดแล้วทุกคนทำไมมันแบบดูยากขนาดนี้วะเนี่ยยังมีห้องถัดไปอีกเหรอเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าห้องถัดไปมันจะมีอะไรรอเราอยู่ทุกคนเดี๋ยวเราต้องกินให้พร้อมแล้วก็เฮ้ยจ๊บปั๊บปั๊บโอ้ยมีอีกชั้นหนึ่งโอ้โหหนึ่งซับปุ๊บเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรทุกคนนั่นมันตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะฮันแน่ ยิงได้ปะเฮ้ยยิงได้ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน มันทำอะไรได้ทุกคนกัดเข้าไปได้ปะเนี่ยเข้าไปได้ปะเฮ้ย เฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าวะเหมือนมันไม่มีอะไรทุกคนตัวเนี้ยมันทำอะไรได้อะไม่รู้ว่าผมยิงก่อนแล้วกันนะผมจะฆ่ามันนี่ไงได้ละเฮ้ยมันเสกโอ้โหมันเสกลูกน้องมันเสกลูกน้องเฮ้ยอะไรครับนี่เสกลูกน้องอ่ะเสกลูกน้องเหรอเสกลูกน้องเหรอเราปาระเบิดปาระเบิดไปหนึ่งทีนี่ ปาก็ไม่ถึงปาไม่ถึงนะทุกคนนี่เสกลูกน้องกันเหรอเสกลูกน้องกันเหรอเจอระเบิดชาไปซะนี่ดูโอ้โหตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะโอเคเอ้ยเอานึกว่าจะเก่งโอ้โหมาอย่างเท่เราจะปาระเบิดจนกว่ามันจะตาย พูดมันถึงจังวะ โอเค เรียบร้อยฮ่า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 โดแค่นี้ทำเป็นเก่งอะนะจริงๆนะจริงๆแบบมันอ่อนมากเลยอะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าในกล่องมีอะไรให้เราหรือเปล่านะครับผมเอ้ยเป็นปากกาขนนกอีกแล้วอะเดี๋ยวรู้รหัสหน่อยสิรหัสอะไร58369หรอทำไมรหัสมันยาวจังวะผมไม่รู้ว่าอันไหนก่อนเดี๋ยวเราพิมพ์ทีละอันก่อนละกันนะครับทุกคนเนาะลืมอันนี้อะไรอะเดี๋ยวพิมพ์ก่อนอันแรกเป็น1472ครับผมทุกคนแล้วก็58369นะครับผมนะ147258369เฮ้ยได้ว่ะทุกคนมันง่ายจังวะ ทุกคนนึกว่าจะยากโอ้โหให้ตายเถอะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูครับว่าข้างบนมีอะไรหรือเปล่านะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าข้างหน้ามันมีอะไรหรือเปล่านะโอ้โหปราสาทนี้ค่อนข้างแบบมีแต่เพชรล้วนๆเลยทุกคนมันเป็นปราสาทของคนรวยนะครับทุกคนเฮ้ยเสียงอะไรมีเสียงอะไรอยู่ข้างในด้วยทุกคนเห็นปะได้ยินปะ โอ้โห เป็นร้อยยิงเข้าไปเลยยิงไปเลยโอเคทุกคน ได้อยู่ได้อยู่โอเค เฮ้ยโอ้โหมีตัวแตกด้วยโอ้โหวิ่งออกมากันกระจายเฮ้ยอย่า อะไรโอ้โหดูทุกคนคู่โคตรเยอะเยอะมากโอ้โหเป็นร้อยโอเคยิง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 โอ้โหปืนเราเหมือนจะเอาไม่อยู่ทุกคนดูดิโอเคตัวแตกได้อยู่มีหมดยังโอ้โหโอ้โหนึกว่าจะหมดแล้วโอ้โหเป็นร้อยทุกคนมันเยอะมากเลยทุกคนมันน่าพวกนี้น่าจะหลุดออกมาจากหลอดทดลองอ่ะโอ้โหโอ้โหทุกคนเยอะมากเลยมีอะไรไหมโอ้ยยังไม่หมดอีกโอ้กัดแรงกัดแรงกัดแรงโอ้ยทุกคนเกือบตายไปกินตัวนี้ก่อน เรียบร้อยจะหมดยังอ่ะยังไม่หมดอีกโอ้โห ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย โอ้เยอะเกินเหมือนพวก monster พวกนี้จะออกมาจากห้องทดลองไม่ได้นะฮะทุกคนหมดยังวะโอเคหมดแล้วโอ้โหเยอะมาก รอดแล้วทุกคนตอนนี้เราก็เข้าไปช่วยน้องหนิงได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะยิงกระจกให้มันแตกนะครับให้น้องหนิงเราออกมานะ โอ้มันเหมือนเป็นกระจกกันกระสุนนะทุกคนเราต้องใช้แฉลงทุบเอานี่แตกแล้วเฮ้ยนี่ไงออกมาแล้วเน่งเป็นไงบ้างเนี่ยเน่งโหออกมาถึงนี่เฮ้ยฟื้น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 อยู่ไหมเนี่ยโอ้โหยังไม่ตื่นทุกคนเดี๋ยวเราลองเอาแอปเปิลทองให้เขากินดูเขาจะฟื้นนะครับทุกคนเป็นไงบ้างเป็นไงโอเคกินละตื่นหรือยัง
เออฟื้นแล้ว
เฮ้ยแล้วไปทำอีท่าไหนเนี่ยถึงไปอยู่ในหลอดทดลองเนี่ยฮะ
ไม่รู้เลย
เอ้าอยู่เฉยก็ไปอยู่นี่เฉยเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหโอเคโอเคเรากลับบ้านกันดีกว่านะไปตามมานี่ตามไปดินี่ตามมาตามมาโอ้โห
รอด้วย
ดูดิทุกคนเขาแบบความจำเสื่อมเลยทุกคนจำอะไรไม่ได้เลยแล้วไอ้เวฟมันพามาแบบไหนวะเนี่ยแล้วตรงนี้โอ้โหโอเคเราจำรหัสได้เราจำรหัสได้147258369เด้ไปออกมาเดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอกแล้วนะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะพาหนิงกลับบ้านนะครับทุกคนโอ้ทุกคนปีศาจเพียบเลยตัวอะไรวะเนี่ย นี่ยิงก่อนยิงก่อนโอ้โหหนีไปก่อนหนีออกมาก่อนแล้วอุ้ยวิ่งเร็วนะเราเนี่ยวิ่งเร็วนะเราเนี่ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ไหนทางไหนทางไหน
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็วเร็วเร็วโอ้ยเรายิงก่อนหนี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 โอเคตายโอ้มันเก่งอยู่นะทุกคน
โอ้ ใช่
หมดแล้วทุกคนเหมือนมันจะไม่มีอะไรเกิดมาแล้วใช่ไหมโอ้โหมันเหมือนมันเป็นบอสเลยทุกคนก็คือตัวใหญ่มากเลย
โอ้ ใช่
โอเคไปเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าทุกคนแหมวันนี้รู้สึกว่าแบบโอ้โหกว่าเราจะผ่านปราสาท2ปราสาทนี้ได้มันช่างยากลำบากจริงๆเลยเย้แล้วเรากลับบ้านดีกว่านะไปอยู่กับหมาสงสัยเราต้องย้ายที่อีกแล้วเนี่ยโอ้โหเราส่งหนิงไปอยู่ไหนไม่ได้เลยว่ะส่งไปปุ๊บโดนจับตลอดเลยโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้พี่ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อะไรปืนอะไรไปอยู่ตรงนั้นวะเนี่ยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมไว้ข้างหน้าพี่จะเล่นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมติดตามดูด้วยนะครับผมว่าคนชั่วเวฟเขาจะเอาอะไรมาเล่นอีกนะครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
<laughs> ไม่รู้ บ๊ายบาย